อีกจังหวัดนั้นเพลงครับผม ดูตัวเป็นต้องแสงแม้แต่ไอแต่เศร้า ไอรถคิดนอดเจ้ากระสูเต่าโตแรงจากว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาตุ่มมามกกมาสุกมาแก่ก็อยากสิสวนเจ้าไปลุงตรงลงทางตื่นตาไปลานากำเปียง อย่าลืมด้วยกันตาเตรียมใส่ใบกดใบแตกบางนอแหนงมันอาจจะเกิดอยู่เลิก ไปอัตัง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  จนว่าหากเจ้าเฮงสิให้แสดงจังได้ที่ไอ้ซอยเป็นหักน้องพอได้ไกลได้แย่งกับเจ้าบ่มีไปต่อตาบ่รอแต่หากไกลกันเจ้าบ่มีทางไปหาน้องไม่น้ำไอ้แน่ ดื้อคำแพง เอวหวานหวาน เฮ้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  ไม่เอวดีเลย สมดลธนาดลครับ ที่สนละเจ้าไปลุกตรงลงตาตื่นตาไปลานาคำเป็น ก็อย่าลืมดื้อกันตาเตรียมไม่ไปกดไปแตกบางนอแหลงมันอาจจะเกิดอยู่เรื่อง เอากัดตัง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 เฮ้กัดตัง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  ก็ยังว่าหาเจ้าให้สิให้ตัดแดงจังได้สิไอ้สันไปหาหนอไม่ก็ได้ไกลได้แง่กับเจ้าบ่มีไปทอถ้าบ่รอแต่หาไกลกันเจ้าบ่มีทางไปหาหนอไม่น้ำไอ้เด้อ เด้อกำแพงเด้าให้ผู้สาวเบิ่ง อัตัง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 อัทิอัตัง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  อัตังอัตังอัตังงัดงัดงัดเอ้ บ่น่าเทียบว่าพระเอกเสียงวิหกที่เอลดีปานนี้
เดาก็เดายังเดาล่มเดาแรงเดาลงถงลงทา
ซ้อมครับซ้อม
ซ้อมสิ ไม่ตัวไหนหอนไม่ตัวไหนหอนครับ
ซ้อมเอวไปนำซ้อมเอวไปนำมาพี่
อีหยัง
มาอยู่กลางหมู่
ไม่ตัวไหนหอนครับอาจารย์ โลโลโลเบ้า ไม่ตัวไหนหอนครับ